สวัสดีครับ อยู่กับเราครับเช่นเคยครับพี่น้องครับ ช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับ ครับ วันนี้ครับ ควาญตัวเล็กครับ วันเสาร์อาทิตย์ครับพี่น้อง มื้อนี้วันอากาศวันอาทิตย์ครับ ผมบ่ได้ไปโรงเรียนครับ ก็ได้มาเอาพังน้องส้มลงน้ำครับมื้อนี้ ก็เลยพามาถูต้นไม้ครับนี่ เอาถู ถู ถู ครับ น้องส้มมันก็มาหาพังน้ำหวานครับผม ครับ พังน้องส้มนี่เพิ่นก็ลงน้ำเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อนี่ ครับ แต่น้ำหวานเขาบ่ทันได้ลงครับผม พังน้องส้มนี่คือจะคันแฮงครับ ควาญเป๊กครับ มื้อนี้วันหยังครับมื้อนี้ ฮะ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ ครับ ควาญเป๊กเพิ่นว่าบ่ได้ไปโรงเรียนวันอาทิตย์ครับ เพิ่นอยู่เรียนครับ นี่ครับ เพิ่นก็ได้เอาช้างลงน้ำเรียบร้อยแล้วครับผม ดำปื้อเลยครับ พังน้องส้มครับนี่ นี่ครับ ควาญเป๊ก หลังจากเลิกเรียนมาขี่ช้างมาเลี้ยงช้างนี่ ความรู้สึกเป็นจั่งใดครับ มักช้างแฮงบ่ครับ มักแฮงครับ ระวังขาถืกไม้เด้อ ครับ ถูครับ ถูแฮงครับ พังส้มคันแฮงครับพี่น้อง ลงยังไงตัว ลงให้ถูกัน ครับ ผมก็ให้ควาญลงกันครับ ขอให้พังส้มมันถู โอ้ <laughs> ครับ ถูออกดีๆ ครับผม คันหลายๆ ครับพี่น้อง โอ้ มองต้นไม้ครับ มองต้นไม้ครับพี่น้อง ต้นไม้ยกเลยครับ ควาญเป๊กครับ ควาญเป๊ก
ครับ
มื้ออื่นไปโรงเรียนบ่มื้ออื่นนี่
ไปครับ
วันหยังมื้ออื่น
วันจันทร์ครับ
เนี่ย มันกล้องนี่แม่ อย่าอยากอายกล้องเลยแม่ เนี่ย ครับ นี่ครับ ควาญเป๊กครับ เพิ่นก็มาศึกษาครับผม ศึกษาในการเลี้ยงช้างนี่แหละครับผมพี่น้อง บ้านเพิ่นก็อยู่บ้านหนองพิมาน เห็นไหมครับ
ครับ
ห่างออกจากนี่ไปก็ประมาณ 10 กิโลนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้มา เลี้ยงมา เบิ่งแย่งซอยควานตะครับพังน้องสมเพิ่นก็ได้มาหัดจับหัดหยัง แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ครับนี่ครับควานเป็กเฮาครับ เห็นว่าตัวน้อยนี่พี่น้องครับก็อายุหลายแล้วครับนี่เห็นว่าตัวน้อยนี่ครับผม อายุเพิ่นก็หลายแล้วครับผมอายุเพิ่นก็ จักปีครับควานเป็ก
14 13ครับ
13 14ครับ มักสร้างแห้งบ่ครับ
ปากแห้งครับ ปากแห้งครับ
มักแห้งบ่ มักสร้างแห้งครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็ได้ถึงเวลาควานแหลมครับเพิ่นมาเก็บขยะแล้วครับมา พังสมเพิ่นก็คันแห้งครับผม โอ้ถูกคักถูแน่ครับผมพี่น้อง พังสมคันแห้งครับมาควานเป็กเพิ่นได้พามาเล่นกับพัง น้ำหวานครับ เพิ่นได้พามาเล่น มันก็คันแห้งพี่น้อง ก็มาถูถูกลักน้ำหวานนี่แหละ อย่าถูกลักน้ำหวานหักหมดเด้อพังน้ำสมเอ้ย น้ำหวานเพิ่นอยู่นี่น้ำหวานเพิ่นบ่หันถูเด้ ครับมาพี่น้องถูอย่างเดียวครับน้ำหวานบ่หันถูครับนี่ ถูแห้งเนาะ คันแห้งหลายครับพี่น้อง ถูเต็มที่เลยครับ ครับนี่ก็พามาเมืองพังน้ำหวานของเฮาครับผมอาการของพังน้ำหวานครับ พังน้ำหวานเฮาก็ใหญ่ขึ้นนับมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยครับผม พังน้ำหวาน ครับพังน้ำหวานเฮาครับสาวคนตายาวครับผม ขั้นหลายครับขั้นหลายพี่น้องเอ้ย พังสมนี่ขั้นหลายครับ โอ้ถูเต็มที่เลย ครับมึงน้ำหวานเพิ่น เอาเพิ่นจับไม้มาถูพี่น้อง ครับ น้ำหวานเพิ่นก็จับไม้มาถูครับ ครับเพิ่นส่งเสียงบอกกันครับ ครับ คนรักนี่เพิ่นก็ได้มาเก็บขยะให้ครับมื้อนี้ เก็บให้พังน้ำหวานครับ ช่วยกันครับพี่น้องครับ ย่านฝนตกครับผม เขาว่าฟ้ามืดมนดินมาแล้วครับพี่น้อง ช่วยกันเก็บครับ นี่ก็บรรยากาศ 4 โมง 5 โมงนะครับเด้อพี่น้องครับ พังน้ำหวานกับน้องส้มนี่ พังน้องส้มนี่สิหนักกว่าอยู่ ครับผม ครับ คนแล้วมันก็ได้เก็บขยะครับผม ขยะคนรัก โอ้ มื้อนี้ก็ได้มาเก็บขยะนะครับเนาะ
เก็บออกครับผม
เก็บซอยกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ย่านฝนตกเนาะ
ฝนฟ้าตก
ครับ
ยากครับผม
ซอยกัน
ผมก็สิเปลี่ยนให้เพิ่นไปเก็บของผมครับบัดนี้
ครับ
พอผมมาเก็บซอยเพิ่นเลยเด้
ครับ ผมครับ นี่เฮาก็มา รูปหล่อของเฮาครับ พระเอกเฮาครับ เพิ่งได้มามื้อนี้แหละครับผม เป็นศิษย์ขุนเงินครับผม นี่ก็อาหารเพิ่นครับนี่ ครับ อาหารการกินเพิ่นครับ ครับ เป็นการผูกไว้ครับผม ผูกมัดไว้อย่างมาตรฐานครับ เพื่อว่าบ่ให้หลุดบ่ให้ขาดไปหาเสืออื่นครับ รูปหล่อของครับผม ครับ อยากกินหญ้าก็กินนะครับผม อยากกินมะนาวก็กินได้ครับ ตามสบายเลยครับ อยากกินหยังก็ได้กินครับผม สุดหล่อเฮานี่ครับ ก็ได้มามื้อนี้นะครับผม ขุนเงินเฮาครับ ได้มาฮอดมื้อนี้นะครับ ครับ ถ้าแม่นว่าเข้าไปเบิ่งในช่องคำหมื่นหรือว่าศิษย์ขุนเงินครับ ก็สิเห็นครับผม เพราะว่าได้ใส่รถนี่ครับ รถที่ขนมาครับนะ ครับ วันนี้ก็นอนอยู่ที่ซุ้มท่าทรายทรัพย์โพธิ์เงินนะครับ เด้อครับ นี่ ขุนเงินเฮาครับ ครับ ได้มาเข้าแก๊งในกันครับผม มาอยู่ที่ท่าทรายทรัพย์โพธิ์เงินเฮาครับ ช้างที่สูงครับนี่ ความสูงครับ อนาคตไกลครับ รูปหล่อดีครับ หญ้ากินหลายอย่างครับพี่น้อง ครับ นั่นแหละ ขี่หกล้อกวนโต่งมาครับ ครับ นี่ครับ นี่ก็เพิ่นได้กินสับปะรดนี่นะครับเด้อ นี่ครับ สับปะรดครับ สับปะรดก็มีครับ หญ้าที่เฮาไปตัดมาเมื่อเช้าก็มีครับผม ครับ หลากหลายครับ คนครับ คนมาเบิ่งครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับ สีดอเฮาครับผม สีดอคุณเงินครับ รูปหล่อครับ เพิ่นก็ได้มามื้อนี้แหละครับผม นี่ โอ้ กินหญ้ากินหล่อแฮงครับผม สงสัยสิคิดฮอดพ่อใหญ่ทองคำอยู่แล้ววะครับนี่ คุณเงินครับ มาหาเพื่อนหลายๆ ครับ มาเจอเพื่อนหลายๆ เชือกครับผม เพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีครับ ครับ นี่ล่ะครับ กวนเพิ่นมานั่งถ่าครับนี่ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ ฝากช่องพลายภูผาพังโบวี่นำเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ